เขาก็จะไม่ใส่ใบผักต่างๆนะคะก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะตือฮวนเรานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะมาชวนต้มตือฮวนค่ะ ตือฮวนเกี่ยมฉ่ายค่ะเกี่ยมฉ่ายก็คือผักกาดดองเราเนี่ยนะคะเขาเรียกเกี่ยมฉ่าย เรียกให้เป็นจีนๆหน่อยเนาะ <laughs> ไหนมันก็ชื่อตือฮวนละถ้าบ้านเราก็จะเรียกต้มผักกาดดองค่ะใส่เครื่องในหมูนะคะเครื่องในหมูย่ามีครบเลยนะคะขาดไม่ได้ตือฮวนเขาต้องใช้ไส้ใหญ่คือตือฮวนเนี่ยเขาเรียกเนี่ยนะคะแล้วก็ม้ามม้ามหรือว่าบ้านเราเรียกตับเหล็กนะคะแล้วก็กระเพาะหมูย่าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะข้างในเอี่ยมโจ๊ะแล้วก็อันนี้ก็ขูดขูดเสร็จแล้วก็ขยำขูดข้างนอกออกนะคะแล้วก็ขยำด้วยเกลือค่ะเกลือเกลือเม็ดเกลือป่นเราก็ได้นะคะน้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็ไส้อ่อนนะคะ อ่าส่วนปอดนะคะย่าไม่ได้ใช้นะคะแล้วก็มีตับตับนี่ย่าจะใส่ที่หลังนะคะเพราะว่าเขาไม่ต้องตุ๋นแล้วก็ม้ามเนี่ยนะคะเดี๋ยวย่าจะเอาไปใส่ที่หลังนะคะต้มที่หลังอันนี้ส่วนอันนี้เราต้องตุ๋นเราก็ตุ๋นไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ ใช้กระดูกหมูนะคะเป็นน้ำซุปนะคะเดี๋ยวย่าทำอ่า แกงจืดหลายครั้งแล้วนะคะไม่เคยทำน้ำซุปให้ดูนะคะวันนี้จะทำน้ำซุปซุปแบบย่าซุปง่ายๆค่ะ ซุปแบบใครทำตามก็ได้อย่างนั้นนะแต่ว่ารสชาติอร่อยกลมกล่อมค่ะเพราะว่าน้ำซุปย่าไม่มีอะไรมากเลยค่ะมีรากผักชีนะคะพริกไทย พริกไทยเม็ดก็ได้ค่ะเพราะว่าพริกไทยป่นน้ำจะขุ่นแล้วก็บุบุเขาหน่อยนะคะแล้วก็กระเทียมย่าใช้กระเทียมเยอะเขาก็จะออกมาหอมกระเทียมพริกไทยเยอะๆเลยอะค่ะ ส่วน เกี่ยมฉ่ายหรือว่าผักกาดดองเรานี่นะคะย่าจะไม่หั่นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ต้มผักกาดดองแบบ เราจะเรียนแบบ ตือฮวนก็คือต้องทำแบบตือฮวนให้ดูนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปต้มกันเลยนะคะ ย่ายังพูด นะค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็รสดีหมูค่ะ ส่วนทำไมย่าใส่เครื่องปรุงแค่นี้ ตือฮวนเนี่ยส่วนมากเขาก็จะต้มเชงเชงนะคะเชงเชงหมายถึงว่าน้ำอ่ะกลมกล่อมนิดๆแล้วก็ให้ลูกค้าไปเติมเอาก็จะมีน้ำส้มพริกป่นน้ำตาลเขาเรียกเติมตามอร่อยตัวเองนะคะ ย่าก็จะปรุงประมาณปานกลางอะค่ะเดี๋ยวย่าจะให้สัดส่วนไว้ใต้คลิปนะคะ ย่ายังพูดไม่หมดว่าย่าจะไม่ใส่ปอดหมูนะคะ ส่วนมากเขาจะมีหลอดหลอดคอกับปอดปอดปอดอ ของหมูอะค่ะ ในส่วนตัวย่าคิดว่าปอดก็คือหม้อกรอง หม้อกรองเพราะว่าย่าเคยเอาไปล้างแล้วบีบออกมามันมีสิ่งสกปรกออกมาจากในนั้นนะคะหม้อกรองมันก็คือเหมือนที่เราไปหาหมอเนาะเอ็กซเรย์ออกมาแล้วปอดแบบคนดูดบุหรี่เข้าไปมากๆปอดดำปอดไหมอะไรเงี้ยย่าก็เลยตัดไม่ทานปอดมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วค่ะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเราไปต้มน้ำซุปกันเลยนะคะ น้ำย่าเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆใช้หม้อใหญ่ได้นะคะเพราะมันเป็นน้ำซุปน้ำซุปเนี่ยเหลือได้มันเป็นน้ำต้มหมูนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยเต็มหม้อหม้อหม้อย่าหม้อเบอร์สามสิบค่ะย่าก็ใส่เครื่องไปเลยค่ะ เครื่องที่เราชั่งมาเนี่ยใส่ไปหมดเลยค่ะ แล้วเราก็เบาไฟนะคะเบาไฟ เบาไฟเพราะเราตุ๋นนะคะ ตุ๋นแล้วพอเขาเขานุ่มเขาเปื่อยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาออกอ่ะอันนี้ย่าใส่กระดูกหมูไปเลยนะคะกระดูกหมูที่บอกย่าบอกซื้อมาเป็นน้ำซุปนะคะเสร็จแล้วเครื่องในเราใช่ไหมย่าไม่ใส่อย่างนี้นะคะนี่เพื่อนๆเราตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วเราก็ไปลวกเอาคาวเอาสกปรกเขาออกก่อนนะคะ ยังไงเขาก็มีคาวแค่ลวกนะคะเพื่อนๆเราไม่ได้ต้มนะคะ ลวกเอาเหม็นๆเหมือนๆอะไรเขาออกแต่ว่าย่าล้างสะอาดขาวโบ๊ะ นี่ค่ะเราแค่ลวกออกนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ลวกเขาออกนะคะแล้วเราก็เอากลับมาใส่หม้อน้ำซุปเราน้ำซุปเราก็จะได้ทานได้แล้วก็มีรสชาติหมูไงคะ เราต้มน้ำซุปนะคะแล้วเขางวดลงนะคะเราก็เติมเขาได้อีกแล้วเดี๋ยวเราชิมรสเติมเกลือเติมอะไรไปอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าน้ำแห้งแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่ใช่นะคะเอารสที่เราพอใจเราต้มแล้วพอหมูเราเปื่อยแล้วนะคะเราก็ชิมรสที่เราพอใจใช่ไหมคะนี่ เดี๋ยวยาก็จะตัดขั้วกลางเขาออกนะคะที่เขามันเยอะๆอะค่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้มไปก่อน น่ะทีนี้เราก็ลวกให้หมดเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆทีนี้เราก็ตุ๋นไปนะคะเดี๋ยวเราก็เอาส้อมจิ้มดูได้สักสองชั่วโมงนะคะชั่วโมงกว่าๆเราก็เอาส้อมจิ้มดูพอเขาเปื่อยได้ดั่งใจแล้วเราก็ตักออกนะคะเหลือแต่น้ำซุปไว้แค่นั้นเองแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราก็มาหั่นเราพอใจทานเท่าไหร่เราก็หั่นเท่านั้นนะคะอ่าตุ๋นไปค่ะเดี๋ยวเปื่อยแล้วเราไปดูกันค่ะอ๋อเดี๋ยวค่ะอ่าผักกาดเนี่ยเดี๋ยวพอหมูหมูอ่าสุกนะคะสุกแต่ว่ายังไม่เปื่อยเราก็จะใส่ผักกาดเราลงไปรอน้ำเขางวดนิดนึงค่ะ
อันนี้คือเป็นน้ำซุปได้แล้วไหมอันนี้เป็นได้แล้วยังถ้าเกิดสุกแล้วอะ
อันเนี้ยเนี่ยคือน้ำซุปด้วย
อ่าถ้าเกิดว่าใส่ผักกาดดองก็กลายเป็นตือฮวนเลย
เป็นตือหวนเลย
อ๋อก็คือนี่คือเบสก็คือน้ำซุปแบบนี้ใช้ได้เลย
น้ำซุปแบบนี้เอาไปทำอะไรก็ได้ถ้ายังไม่ได้ใส่เกี๊ยมฉ่ายลงไปผักกาดดองลงไปนะคะ
อ๋อ โอเค
น้ำน้ำซุปมาตรฐานยาก
โอเค
ค่ะ เพื่อนๆเอ่อ เครื่องในเราก็เปื่อยหมดแล้วนะคะย่าก็จะทยอยเอาขึ้นนะคะ นี่ย่าต้มผักกาดดองแยกไว้นะคะเพราะว่า วันนี้ย่าฉีกชิมแล้วผักกาดดองเขาเปรี้ยวย่าก็เลยต้มแยกก่อนแล้วน้ำหมูเนี่ยเผื่อเราเขาเรียกว่าอะไรอะ ส่วนตัวหมูเนี่ยถ้าเราแยกเครื่องในออกนะคะเครื่องในหมูอะไรก็ช่างเนี่ยเเราจะไปทำก๋วยจั๊บน้ำใสก็ได้นะคะหรือว่า ทำต้มเลือดหมูได้หมดเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆก็จัดสรรเอาว่าถ้าน้ำไม่ปนกันนะคะเราก็จะไปทำอย่างอื่นทานได้นะคะนี่เราก็จัดไว้เหมือนเราเขามาขายให้เราเลย นี่นะคะแล้ว
ผักกาดดองนี่คือต้องต้มก่อนเหรอ
ต้มอ่าเดี๋ยวเราก็ไปต้มแบบต้มให้เป็นน้ำก่อนแล้วก็ไปอุ่นรอลูกค้ามาซื้อไง นั่น
ไม่ใช่ไม่ถึงเวลาจะกินเนี่ยมันต้องต้มก่อนทุกครั้งใช่ไหมเวลาซื้อมา
ต้มใช่ใช่ต้องต้มต้องล้างแล้วก็ต้มก่อน
อ๋อทุกครั้งเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ค่ะ อ่าค่ะนี่นะคะ ย่าก็หั่นผักกาดเสร็จแล้วเนาะเราก็ทำเหมือนที่ร้านเขาทำให้เราเลยนะคะนี่ นะคะ เราก็เอาของเราใส่เลยนะคะเราจะทานแบบไหนเราจะทำแบบไหนเราชอบแบบไหนนะคะ ตือหวนเราก็ขาดปอดอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็กระเพาะค่ะ กระเพาะเราชอบส่วนไหนเราก็เลือกเอาเนาะเนี่ยกระเพาะเราก็เลือกเอาชอบแบบไหนนะคะอ่ะ ย่าก็เอาชิ้นนี้เลยละ อ่ะ ก็หั่น ค่ะถ้า เราไปซื้อแบบตือหวนนะคะเพื่อนๆเขาก็จะไม่มีแบบใส่กระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าเราไปตั้งทานที่ร้านเมื่อไหร่จะมีเลยใส่กระเทียมเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ตักน้ำใส่นะคะนี่ ตือหวนเขาใส่ เป็นเกี่ยมฉ่ายแล้วนะคะเขาก็จะไม่ใส่อ่า เขาก็จะไม่ใส่ใบผักต่างๆนะคะก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะตือหวนเรานะคะ ค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ตือหวนค่ะ ตือหวนเกี่ยมฉ่ายนะคะ หรือว่า หมูต้ม เขาเรียกอะไรนะผักกาดดองต้มใส่เครื่องในหมูของคนไทยนะคะอ่าลองทำทานกันดูนะคะ ทานง่ายๆค่ะ เยอะถูกใจเรานะคะอร่อยกินได้ทั้งบ้านเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ดูคลิปย่าจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามย่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ